สวัสดีครับนี่ก็จะช่างไหมครับวันนี้นำเสนอทางติดตั้งขา ยึดทีวีนะครับ LED นะครับ LCD ขา ไม่แน่ใจของ นี่ไซตาเบล
จำลองนี่แล้ว ยี่ห้อไม่มีไงหายี่ห้อไม่ได้
ไม่รู้ครับเขาผิดถูกแล้ว
ฝากปิดบังไว้อยู่
ไม่ค่อยถนัดเรื่องภาษาปากีสเท่าไหร่ ขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับมีฟุก ให้4ตัวแต่เราไม่ใช้นะครับตัวใหญ่ ฟุกตัวใหญ่หนักเกินไปพอดีเราจะใช้นี่ครับแทน ฟุก 6.5 เพราะว่าที่พื้นที่ไม่อำนวยนะครับใกล้ปลั๊กไฟ
ไปปากอีกแล้ว
ก็ใช้กับทีวีนะครับ เนี่ย คอนเนติกนะครับ
คอนเนติก
24 นิ้วนะ LED TV 24 นิ้วนะครับ รุ่น AN-LT 2414 นะฮะ โอเค
มาเลย
แรกก็เอาวัดความสูงกัน นี่ลูกค้าจะเอา ความสูงเมตร 55 นะครับเมตร 55 ตรงนี้เราเอาปลั๊กเป็นหลักนะครับ 55 ตรงนี้ ขีดไว้นะครับ โอเค ตรงนี้เล็งนี้ขึ้นมาเลยนะครับปลั๊ก ประมาณตรงกลางนี่เลยนะครับ แนวนี้ขึ้นมาเลย ตรงกลางตรงๆเลยนะครับ ตรงกลาง เสียวๆนะครับใกล้ๆปลั๊กเนี่ย ติ๊กหนึ่ง การแนวท่อนะ สอง โอเคแนวท่ออยู่ตรงนี้นะครับ ตรงกลางขีดนี้ โอเค มาตรงนี้นะครับ
เส้นอยู่ครับ
พอเห็นนะครับ โอเค วางบนกล่องนะครับ กันหน้าจอเป็นรอย
คอเนติก
เกินไหม นี่ก็ได้มั้งโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ โอเคตัวนี้ก็ยึดขานี่ก่อน จากเกี่ยวกัน ไม่เกะกะนะครับ ดูแล้วไม่เกะกะเวลาเสียบสายนะครับ ขึ้นบนมากก็จะเลยอีก รูนี้รูสุดท้ายพอดีแหละ ประมาณนี้นะ เอาแหวนยางก่อน มันจะหนาไปหรือเปล่าอ๋อไอ้นี่ก็มีกันอยู่แล้วนี่
กันแล้วไม่ต้องใส่หรอก
มีนูน ทำนูนมาแล้วผมไม่ต้องใส่นะครับมันจะยื่นออกมามากเกินไป
ใส่รุ่นอื่น รุ่นนี้มีโนน
ใส่ตัว เดี๋ยวดูกันน็อตมันจะใส่ได้ป่ะเดี๋ยวดูกัน
เก็บไว้
มันมีปัญหาเรื่องน็อตเดี๋ยวน็อตมันแค่ น็อตที่มีแต่ตัวยาว น็อตมีแต่ตัวยาวนะ ต้องหนุนแหวนนะเนี่ย
ถ้ายาวต้องหนุน
หนุนแหวนเอานะ โอ้เดี๋ยว
สั้นไปป่ะเนี่ยใช่ไหม
ไม่ใช่ หนุนท่านี้ไม่ได้อีกเลย ต้องหนุนใหม่ดีไม่ได้
ต้องลองลองข้างใน
ต้องลองด้านในดีไม่ได้ น็อตมันยาวนะ
มีน็อตมันด้วย
ตัวใหญ่ไปมั้ง ตัวเล็กๆใช้ตัวเล็กกว่านี้เอง หมุนแหวนนะ ใช้ตัวเล็กนะครับตัวเล็กๆ หมุนผิดหมุนถูกแล้วช่างแมวก็ หมุนด้านในนะครับหมุนด้านใน นั่นไง มันจะวิ่งครับมันจะวิ่งให้โน้ตจับนะ
จวดจวดเลยตรงนี้
ตัวเล็ก ตัวนี้รูสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวใส่แหวนนะครับแหวน โอ้แหวนเนี่ยจะไม่อยู่ ไม่พอ พออยู่
ใส่แหวนอีกครับ
ใส่แหวนหลายตัวนะครับแหวนก็ต้องเผื่ออยู่ พอไหมเนี่ย ใส่อันละสองตัวแล้วนะ
พอไปหามา
ไม่แน่นนะไม่แน่นใส่ไม่ได้
เอาแบบเอา
เดี๋ยวลองก่อน โอ้รวม ไม่ได้นะแต่2ตัวก็ยังไม่ได้อยู่ มีน็อตสั้น
เอา
หลุดอีกนะ
ต้องเอาดู
อ๋อมีรูเล็กอันเล็กอันใหญ่เนี่ย ต้องใส่3
ไอซีเลยไหม
ลอง3กันนะฮะ3น่าจะพอดี โอ้หลวมอีก ต้องสีหมดงานนี้
มีสแปร์เยอะ
4ตัว ได้ข้างเดียวแล้วมั้งงานนี้4 ตัวนะครับ
อ๋อสี่ตัวเลย <laughs> ทีวีรุ่นนี้ เขาให้น็อตมายาวมาก ขาตั้ง
ตัวสั้นไม่มีเลย ยาวต้องใส่ยาวแล้วครับ
แล้วแต่ทีวีด้วย
ไม่แล้วแต่ชุดขา
ให้เผื่อมาหมด แล้วชุดขาด้วย
แล้วแต่ไอ้ขา จะหลุดไหมตัวใหญ่ตัวเล็ก โอเค ดูแหวนมา แหวนทั้ง8ตัว
เราหยุดภาพก่อน
โอเค จะเท่ากันไหม ยังครับ4ตัว เอาแหวนนี้ลดมานะครับ มาเสริมใหม่ ไม่พอไม่พอ ฝั่งนี้4ตัวนะ หนูจับช่วยนะ ชอบเลื่อนไปเลื่อนมา อยู่สักตัวกัน โอเค ใหญ่ ใหญ่3ตัว เล็กตัวหนึ่งแล้วกัน ลองพลาสติกตัวหนึ่งครับ เอาหล่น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  ยังมีรุ่นเอาหล่นเลย พอดีจะลำบากนิดนึงนะ ต้องเสริมแหวนนะ เท่ากัน โอเคขันให้แน่นนะครับ อย่าลืมนะขาเกาะนี่ต้องลงด้าน จากบนลงมานะครับ ขาเกี่ยว เดี๋ยวงานเข้า เกี่ยวไม่ได้
พูดถึงตรงนี้
คือตรงนี้นะครับ โอเคนี่วัดจากขอบ ถึงขาเกี่ยวนะครับ ประมาณ 5.5 เซน มา วัดนี่นะครับ จากเส้นลงมานะครับ 5.5 เซนติเมตรนะครับ 5.5 เซน อันนี้ใส่ตรงกลางเส้นนี้นะครับ ขอบเกี่ยวด้านบนพอดี ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลืมระดับน้ำอีก
รับน้ำ
ช่างแมวนี้นะ ดูข้าวกันนะ ข้าวบอล โอเคระดับ เป๊ะนะครับ คราวนี้เราดูเส้นปลั๊กนะครับ ตรงนี้
จะหลบรอดไหมนะ
รอดสิ ก็ตรงนี้นะครับตรงนี้ ตรงนี้ ยึด4ตัวนะครับฝั่งนี้ไม่เจาะนะครับเพราะว่าตรงกับท่อนะครับ ดูนะครับแนวท่อสายไฟขึ้นมานี่นะครับ เราก็เจาะยึดฝั่งนี้นะครับ แค่4ตัวฝั่งนี้
ทีวีเบาๆเอง
ป้องกันโดน รูท่อสายไฟนะครับ ด้านล่างครับทีวีตัวทีวีน่าจะผ่านนะครับ ดูจากระยะแล้วจะ เฉียดฉิวพอดีครับ มินเม ต้องระวัง นี่ครับเราจะเจาะนะครับ เบาๆนะ
ลอยไป
ลอยเป็นหนึ่งนะครับ
ไม่มีอะไร
หวังว่าคงไม่เดินโค้ง เป็นโค้ง
มีต่อไหมเนี่ย
อืม